ดีจ้าตัวเอง เจอกันอีกแล้วนะครับในวันนี้ โอเค ผมก็รู้สึกง่วงนอนมากนะครับ หลังจากทำงานไปได้สักพักหนึ่งโอเค แต่ก่อนที่ผมจะเข้านอนนะครับ ผมจะมาสอนเพื่อนๆ เกี่ยวกับคำว่าง่วงนอนในภาษามลายูนะครับ เวลาเรารู้สึกง่วงนอนแล้วเราจะบอกคนอื่นเนี่ยว่าเราง่วงนอนเราจะบอกอย่างไรนะครับ ถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้ว เรามาดูกันเลยนะครับคำว่าง่วงในภาษามลายู เราจะบอกว่า ngantuk นะครับ เป็นรากศัพท์ของมันเลยนะครับ ก็คือ ngantuk หรือว่า mengantuk นั่นเองนะครับ และเวลาจะบอกว่าตอนนี้เนี่ยผมรู้สึกง่วงนอนจังนะครับ เราจะบอกว่า sekarang saya rasa ngantuk. Sekarang แปลว่าตอนนี้นะครับ saya rasa ngantuk ฉันรู้สึกง่วงนอนอะไรประมาณนี้นะครับ โอเคสำหรับ EP นี้ก็เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ผมก็รู้สึกง่วงนอนแล้วครับ ตอนนี้อยากจะไปนอนมาก โอเค ก็พอแค่นี้ก่อนนะครับ เจอกันใหม่ EP หน้า บาย